何 ค่ะมีตั๋วเนาะมั้ยโหครับวันนี้มาโหลูกครับ12ครับสวยสิเนี่ย <laughs> ดยเมื่อก um ี้เห็นพวกกันโดนเลยผิดรอบเลยมีแกได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมจิ้มตาจะไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าแกได้แล้วเหรอแกได้ยังไงนะครับผมผมข้อจิ้มตาลุกขึ้นมลุกขึ้นโอ้ของยานี่ไวไหมโอเค

หนึ่ามดนใหม่ค่ไม่เยเลยเอาอีกหนึ่งเออใส่แว่นอายุห้าห้าไหมที่ลรกไม่ออกไปอ่ะไม่เธิงแท้ก็เยอะอ่นจะเป็นสี่ไม่ใช่เขมีคนขายอยู่สองคนขายด้วยตลอดเลยหมายความว่าไงวะ

ไอโฟนห้ามใช่หรออืไใอะไรอยด่าเดี๋ได้เขาต้องอยู่เดียวโได้ไม่เชอหอสวัสดีใหม่ได้ไหมอ่ะจริงไม่เจอน้าออกกำลังกายอันยอดลูกๆลูกยังไงนะครับผัดแว่น คุณเน่นี่ขอแบนแล้วขอเสื้อขอสวัสดีบ้างเด็กสวัสดีหน่อยพี่ยูนวันที่ยี่สิบเก้าทำไม่ใส่แบนยี่สิบเก้าได้ยี่สบเก้าทำบุญครับทำบุญนเต็มแล้วไปถ่ายรูปวิเฉยวันที่เจ็ดก็ได้ครับเจ็ดเจ็ดได้แต่ถ้าซ้อบถอดแว่นนี่จะไม่ไปเจ็ดที่กำแพงเนี่ยต้องขอดไปตอนเดียร์จะไปหรอมีอะไรมาสัญญาครับ ไม่มีจบปีเลยี่อัดไว้เท่านั้นแหละพี่นายที่อัดไว้ก็เท่านั้นอพี่กอกตาบวมครับร้องไห้มาพี่ดูนมันมาหาพี่โยร้องไห้เพื่อพี่เขเหรอไม่มาี่โยอไปดูเลยตามันเล็ก ถอดไม่ถอดก็หาไม่เจอเหมือนกันเลยว่าใส่แว่นตอนี้จะดูน้ำตาตีขึ้นนะเกลอเย็บอไม่นาอลยรอตนั้นก็ออ่ายูนี่อหนไหนอยหกบอกให้อนี่โซโซโซให้พี่เถปดีได้ครน่ลูกเขนเีย อันยาวไหมอันยาวอันยาวมีโลโอเคพอแล้วผมจะเสียบขาดไป้ยังไง ในรอบน้เซมนนะวิทาอุตสาหะรหนาด่รเข้าเอสไอเลยเซมก็มาคนเดียวครับมากระโด มาเดีนดินมาจับมาเดินเดิไ่ได้ครับไ้ไล้ครับได้ละสกิมมาโซ่ขอดีดีลูกดูสิลูกมาผมไม่เลี้ยงมาผมไม่เลีงโอ้ยผมไม่เลี้ยงมาเลเลี้ยงหมาหมาพันปอมด้วยหมาหมาในปากเาะต้องเรียกว่าหมามาจะรู้ครับมา บายจ้าบายบายจ้าบายไปเลี้ยงม้าไหนก็ไปไปไม่รู้แต่โซ่ที่ไปวะเิไปหาม้าเลยที่ม้าบายจะอไรอะไรให้ไงเอาดีไปตมือเอาอีเอาีไป้า้าค่ะยาใส่แว่นไว้ไม่ต้องใส่ขับรถกอใส่แว่นด้ยใส่แว่นดำ

เดี๋ยวไปก็แม่ไม่ได้ไปนะพี่เด็ไปไม่ได้ไปพี่เล็ข้าไป้ไปเขไปไม่เสียใจไป้่ก็ทำบุญไปพี่แดงไปเลยดีหนูออกให้แ่พูด้นตเนกด้วนะเอกันม่บายบันบ๊ายบายเจอกับายบาย สายเปลมยไปแล้ไ mm hmm. mm hmm. mm hmm. ่ีต nah, ้อต้อมาในร้อเขาปพี่ตานปั่นจอดรถปั่จอดรถตอนหนูจอยาให้พูให้พูด้คิถ้าจะปินจนยา้วันีอะ